เห็นตัวเอง ขึ้นพาดหัวข่าวกับ คุณแพรวพราวประมาณว่าหญิงลีเข้าไปให้กำลังใจแพรวพราวอย่างนี้นะ แล้วก็โดนทัวร์ลงในใต้เพจนั้น โดนด่าโดนอะไรสารพัดซึ่ง ฉันก็ยังคิดว่าเอ้าอหยังคือมาทัวร์ลงฉันในเพจต่างๆ ซึ่ง ฉันก็คิดว่าฉันนี่ อยู่ในมุมของฉันล่ะ แต่สิ่งที่ฉันเข้าไปคอมเมนต์แพรวๆน่ะ เพราะว่าฉันก็ได้เห็นการโต้ตอบกันออกสื่อ ของเขาเนาะเขาก็ถือว่าเขาเป็นคนดัง เขาเป็นดาราเนาะเราเป็นคนดูเราก็เห็น คือถ้าไม่อยากให้คนเห็นน่ะก็ไม่ต้องทะเลาะกันออกสื่อ ไม่ต้องให้คนเม้นไม่ต้องให้คนให้กำลังใจ แต่เมื่อไหร่ที่ดาราคนดังเขาทำเขามีการโต้ตอบกันออกสื่อ เราก็เป็นคนเข้าไปดู มันก็เป็นเรื่องปกติของเราก็ติดตามข่าวสารเขาหรือเราก็ไปเผือกไปให้กำลังใจก็เรื่องของเรา แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเป็นข่าวว่าหญิงไปให้กำลังใจประมาณคนที่ประมาณ3,000กว่ามั้งหญิงก็บ่รู้ว่าดอกว่าคำบอกหญิงมันสิออกไปเป็นข่าวว่าถ้าฉันโดนซ้ำๆฉันคงสิเจ็บปวดอันนั้นคือข้อมูลจากฉันที่ฉันพิมพ์ไป ฉันก็บ่ได้คิดว่าฉันสิไปโจมตีไผหรือเข้าข้างไผฟังนะ แต่ทีนี้ <coughs> สิ่งที่ฉันคิดน่ะ มันไม่ใช่เรื่องผิดสำหรับตัวฉัน ถ้าใครจะทัวร์ลงในเพจฉันนะอย่า ถ้ามันเป็นคดีอาญาคอมพิวเตอร์ เราก็สามารถที่จะให้ทนายมาเก็บเอาข้อมูลในเพจหญิงลีนะ ฟ้องร้องได้ถ้าใครที่จะเข้ามาด่าหญิงในเพจหญิงนะคะ ฟังก่อน ขอให้อธิบายหน่อย ซึ่ง เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยลำหมอลำซิ่งอ่ะเธอเข้าใจไหม ฉันกะเป็นหมอลำซิ่งหน่อยผู้หนึ่งเด้ตั้งแต่ฉันยังบ่ดัง เออเอากูบอกไปน้ำให้เบิ้งสวนน้ำไปน้ำนี่สวนน้ำฉันมาเที่ยวเด้อหน้าฮ้อนนี่ เต็มนะคะอ่ะขออธิบายต่อ ที่ฉันเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจผู้หญิงด้วยกันเนาะลูกผู้หญิงด้วยกัน ไม่ว่าผัวเมียคนไหนจะทำผิดอะไรก็ตามอ่ะ คุยกันหลังบ้าน แล้วก็ต้องนึกถึงคนรอบข้างด้วย แล้วทีนี้การที่เราให้กำลังใจคนคนหนึ่งที่เรารู้จักอ่ะ มันบ่แม่นเรื่องผิดดอกเด้อเพราะว่าเฮาบ่รู้ว่าไผถูกไผผิด แต่เฮาบ่ได้ด่าโจมตีไผคนใดคนหนึ่งต่อให้เพื่อนฉันติดคุกเนี่ย ต่อให้เพื่อนเนี่ย เพื่อนนักเรียนเรียนเนี่ยสมมติว่าเพื่อนหญิงลีน่ะ จบม.6 ด้วยกันติดคุกน่ะ ฉันก็จะไปเยี่ยมเขาเธอเข้าใจไหมเออ แล้วทีนี้ศิลปินที่เราเคยลำซิ่งด้วยกันมาทั้งหมดน่ะ ไม่ว่าจะเป็นสายอุบล ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสายันซาวไม่ว่าจะเป็นกลุ่มท็อปไลน์ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มศิลปินที่เราเคย ที่เราเคยทำงานร่วมกันน่ะ เธอเข้าใจไหมว่า เราเคยลำบากหลังเวทีด้วยกันตั้งแต่พี่ประจักษ์ชัยไหทองคำเนี่ย พาพวกเราไปรับจ้างน่ะ ตั้งแต่พี่บัวผัน ตั้งแต่พี่ศรีจันทร์ แม่วัชราภรณ์ หญิงลีเป็นลูกศิษย์แม่วัชราภรณ์ อันนี้เล่าจากความรู้สึกเลยนะว่า ตอนนี้สังคมไทยกำลังเป็นทาสของกลุ่มโซเชียล โดยไม่มีผู้ใหญ่ของประเทศไทยเข้ามาควบคุมสื่อตรงนี้ แม้แต่เพจที่แต่งตั้งกันขึ้นมาลอยๆ ที่ไม่มีตัวตนก็ตาม คิดอยากเอาผู้ใดขึ้นมาแขวน คิดอยากเอาผู้ใดขึ้นมาด่าก็ด่าเลย อันนี้คือประเทศไทยกำลังเป็นแบบนี้เด้อค่ะ ใครที่ชนะสื่อได้ด้วยใจของตัวเองคือคนนั้นอยู่ได้ สมมติว่าหญิงลีน่ะ โอเค ฉันเจ็บปวดจากการโดนโจมตีอะไรก็ตาม แต่เมื่อเรากลับมาอยู่กับตัวเองแล้วเราจะรู้สึกดีว่า เฮ้ย เหมือนสวรรค์เขาขีดเส้นมาให้เราพักผ่อน หรือให้เราได้อยู่กับชีวิตของตัวเอง หรือให้เราได้ทบทวน เฮ้ย เมื่อก่อนเรายากจนนี่ เธอ เราลองมองกลับกันไปนะ เมื่อก่อนเรายากจนเราไม่มีอะไรนี่หว่า ตอนนี้เราจะไปเจ็บปวดกับคนนั้นด่าคนนี้ด่า เราคิดไปเองถูกไหม เขาไม่ได้เอามีดมาฟันเรานะ เธอฟังให้ดี คนที่ด่าเราสารพัดอะไรก็ตาม เขาไม่ได้เอามีดมาฟันเรา เราเจ็บเอง อุ้ย คนนั้นด่าคนนี้ด่า แต่ใดๆ แล้ว คนที่เขาด่าเขาก็ไม่ได้มีคุณธรรม เขาไม่ได้มีศีลธรรมจรรยาบรรณในการที่จะไปด่าใครต่อใคร บ่รู้ปัญหาเขาแล้วก็ไปด่าเขาตะพือตะพือ อย่าเอากล้องมาจ่อหน้าหลายไปติ เออ มันก็เสียงดังเนาะ ขอโทษทีเด้อ อัน บ่ดอก ฉันก็มีพี่ๆ ที่ต่างประเทศเขาโทรมาว่า หญิงลีไม่ต้องไปคอมเมนต์อะไรนะ เดี๋ยวโดนทัวร์ลงอะไรอย่างเงี้ย หญิงก็เลยบอกว่า ทัวร์ลงอะไรหรอ เขาถามฉัน หญิงถามเขา ทัวร์ลงที่หญิงลีไปคอมเมนต์ไง ฉันก็บอกว่า อ๋อเหรอ ฉันไปคอมเมนต์คนที่ประมาณ 3,500 ก็เป็นข่าวแล้ว เออ แสดงว่าฉันยังดังอยู่ <laughs> แสดงว่าฉันก็เป็นศิลปินที่มีคนติดตามอยู่ ก็บ่เป็นหยัง ฉันก็อยู่กับธุรกิจของฉันนี่แหละทุกคน ทัวร์สิลงก็มาโลด หน้าบ้านฉันกว้างขวางใหญ่โต มาลงหน้ารีสอร์ทฉันนี่ เออ แต่ว่าอย่าด่าหยาบคาย เพราะว่าฉันก็บ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังให้พวกเจ้า อย่าใช้คำหยาบคายที่สามารถฟ้องเอาเงินคุณใน พ.ร.บ.คอมพิวเตอร์ได้ เออ เพราะว่า พ.ร.บ.คอมพิวเตอร์ ถ้าใช้ถ้อยคำที่หยาบคาย ถ้าคุณมีทรัพย์สิน ทนายคนไหนเก่งก็ไปจัดการฟ้องเอาเลย แล้วก็เอาเงินไป ฉันให้คุณเลย ทนาย เออ ข่อยสิไปขึ้นศาลให้เจ้าว่ามันด่าข่อย เออ มันแม่นแนวเล่นเด้อ การที่ด่ากัน การบูลลี่กัน คนเฮาถ้าจิตใจเข้มแข็งบ่พอนี่คือบาดเจ็บหนัก ฆ่าตัวตายได้นะคะ ฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ฉันก็ ก็สู้ชีวิตเนาะ ฉันก็ยากจนมาก่อน แล้วฉันก็เห็นหลายคนนะที่ด่าฉันว่า ที่คอมเมนต์ฉันว่า คนเหมือนกันอะไรเงี้ย หญิงลีกับแพรวพราวคนเหมือนกัน ก็ใช่สิ ฉันเป็นหมอลำซิ่งเหมือนกันไง แล้วเราลำบากมาเหมือนกัน แล้วเรามีความสามารถเหมือนกัน แล้วเราก็สวยและรวยเหมือนกัน เพราะว่าพวกเราขยันไง แต่ปัญหาเรื่องความรักน่ะ มันผิดหวัง เราไม่สมหวัง และอันนั้นมันเป็นเรื่องของทุกคนที่เขาก็ต้องไปจัดการบริหารตัวตนหลังบ้านของเขา แต่มันบ่มีผู้ใดที่สิได้ทุกอย่างดอกเธอ ฉันบ่แม่นว่าฉันนี่ร่ำรวยดังได้เงิน 50 60 70 100 ล้าน แล้วฉันสิไปได้ความสุข ความอิหยังทุกอย่าง มันก็สิต้องมีแนวได้อย่างเสียอย่าง เธอเข้าใจฉันบ่ แล้วจั่งในกรณีเพื่อนสาวแพรวพราวเนี่ย ฉันเห็นเขาโดนหนักมาหลายหลายแล้ว เธอไม่ดู เธอดูกรณีอีกคนนึงนะ ผู้ชายแฟนออกมาปกป้อง นั่นคือของแท้ แม่นว่าเขาสิถืกหรือสิผิดก็ตาม เขาบ่เว้าให้แฟนเขานี่ดูย่ำแย่ต่ำตมลงไปกว่านั้นดอก เพราะว่าคนเรามันเคยรักกันน่ะ เธอเข้าใจไหม ฉันเนี่ยกับแฟนเก่าฉันเลิกกันนะ เลิกกันไปแล้วเป็นเพื่อนกัน ไม่ได้เป็นแฟนกันอีกนะ ก็คือเราไม่สามารถคืนดีกันได้นะ แต่ฉันก็แบบ เธอ ญาติเธอเสีย ฉันส่งพวงหรีดนะ ฮัลโหล เธอเข้าใจบ่ เนี่ยมันเป็นเพื่อนกันมันดี แล้วก็บางทีพ่อแม่เราป่วยนะ เขาโทรมา เธอพ่อเป็นอะไร พ่อป่วยเหรอ ให้กำลังใจนะ นี่คือคำว่า แฟนเก่า แฟนเก่าที่เป็นเพื่อนกันได้มันดีมาก เพราะว่าคอนเน็กชัน แล้วก็เราเคยเจอพ่อ เราเคยเจอเพื่อน เราจะไปทะเลาะกันเนี่ย มันเสียดายมิตรภาพ อันนี้ฉันบ่ได้ว่าผู้ใด ฉันแค่เว้าให้ในมุมของฉันว่า อย่ามองคนแค่ภายนอก แล้วไปด่าเขา เมืองพุทธ ไปวัดทำไม ไปวัด ไปทำบุญ แต่พอมาเห็นเรื่องส่วนตัวของพวกเรา เม้นด่า คนนั้นคนนี้ คนนี้ คนนั้นผิด คนนั้นชั่ว คนนี้ไม่ดี ฉันบ่อยากอยู่ใกล้สระน้ำ มันเสียงดัง มันเสียงดัง อันนี้คือคนพุทธนี่ หมายความว่าจั่งใดนะ เพื่อนรู้คนรู้จักให้กำลังใจ เธอ เพื่อนฉันติดคุก ฉันก็ต้องไปเยี่ยม คำว่าเพื่อนเธอเข้าใจไหม มันไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปเข้าข้างใครแบบเรื่องของเขาส่วนตัวเราไม่รู้ แต่การที่เราเคยรู้จักกันมาน่ะ มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดไหมล่ะ เออ มันสิมาลงก็มาลงหน้าบ้านกูนี่ เต็มสนาม มาเบิดรถทัวร์แม่งเบิดประเทศโลด ถ้ามีศีลธรรมและจรรยาบรรณพอ แล้วหนูขอกราบวิงวอนสื่อด้านบนนะ ทั้งประเทศเลย ลงมาดูด้วย เพจ 1 เพจ 2 เพจ อะไรก็ไม่รู้ เพจปลอม เพจการ์ตูน อยากยกแขวนใครขึ้นมาด่าก็ด่าเลยอะเธอ ฉันโดนด่าหนักมากแล้ว แล้วเรื่องของฉันนะ ฉันปกป้องกฎหมายสิทธิของฉันไว้แล้ว ถ้าคู่กรณีของฉันมาจาบจ้วงและมาล่วงเกินอีก อันนั้นก็จะเข้าสู่ พ.ร.บ.คอมพิวเตอร์และกฎหมายอาญาอย่างเป็นทางการ มีพี่น้องประชาชนและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ยินดีกับฉันมากที่ฉันหลุดพ้น เพราะว่าคดีอาญา ฉันบ่ปากซื่อๆ แต่ถ้าฉันไปรื้อมาคดีอาญาเพียบเลยนะ ฉันไม่ปาก ฉันไม่ปาก แต่อย่ามายุ่งกับฉัน เออ เออ ฉันไม่มีคดีอาญาในตัวเอง แต่ถ้าคู่กรณีฉันขึ้นมาหาเรื่องฉันอีก โดยที่ฉันเงียบไปแล้ว ข้อยก็สิได้ไปร้องกองปราบ รื้อประวัติทุกอย่าง คดีอาญาอาชญากรรมเพียบ เพียบ เออ เพียบ ฉันเงียบ